เกมชีวิตเราต้องเล่นระยะยาวเนาะไม่ใช่ระยะสั้นครูหมายความว่าถ้าเกิดคุณผิดหวัง ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยคุณเอามาตอกย้ำกับตัวเองโหทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องไม่ประสบความสำเร็จเลยว่ะ คุณกำลังเล่นเกมระยะสั้น กับตัวเองคุณต้องเล่นเกมระยะยาวมันไม่มีอะไรสำเร็จได้ในคราวเดียวหรอกนะถ้าเกิดเป้าหมายนั้นมันใหญ่ มันก็ต้องมีเวลาที่ฟูมฟักและเติบโตเช่นกันคุณต้องเป็นนักปลอบใจตัวเองตัวยงเลยมองสิคนอื่นเขาก็พลาดกันมาหมดกว่าที่เขาจะสำเร็จดังนั้นมีเป้าให้ชัดเดินให้ตรงเป้านั้นแล้วก็เล่นเกมระยะยาวปลอบใจตัวเอง ทำซ้ำฝึกฝนในสิ่งนั้นที่มันตรงกับเป้าหมายคุณแล้วมันจะสำเร็จขอให้คุณมองทุกความท้าทายเป็นโอกาสที่ทำให้คุณเติบโตเนาะครูขอให้คุณโชคดีทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจ Kruthanya ค่ะ